สวัสดีครับ เจอกับผมสงกรานต์ วันนี้จะมาในหัวข้อ Giving Direction การบอกทิศทาง จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง Next to แปลว่าข้างๆ หรือถัดไปใช้เพื่อบอกตำแหน่งของสองสถานที่อยู่ติดกัน อย่างเช่นโรงพยาบาลอยู่ข้างๆ ธนาคาร ประโยค The hospital is next to the bank ตัวอย่างที่ สอง สนามกีฬาอยู่ข้างๆ สวนสาธารณะ The stadium is next to the park. สอง Between แปลว่าระหว่าง ยกตัวอย่าง ธนาคารอยู่ระหว่างโรงพยาบาล และสถานีตำรวจ The bank is between the hospital and the police station. ตัวอย่างที่ สอง โรงภาพยนตร์อยู่ระหว่างสนามกีฬาและตลาด The cinema is between the stadium and the market. สาม Opposite หรือ across from แปลว่าตรงข้าม ตัวอย่าง สวนสาธารณะอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ The park is opposite the museum หรือ The park is across from the museum. ตัวอย่างที่ สอง ห้องสมุดอยู่ตรงข้ามตลาด The library is opposite the market หรือ The library is across from the market. สี่ Behind แปลว่าข้างหลัง ยกตัวอย่างโรงภาพยนตร์อยู่ข้างหลังพิพิธภัณฑ์ The cinema is behind the museum. ห้า In front of แปลว่าข้างหน้า ตัวอย่างเช่น ห้องสมุดอยู่ข้างหน้าร้านอาหาร ตัวอย่างประโยค The library is in front of the restaurant. หก On the corner แปลว่า ตรงหัวมุม ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารอยู่ตรงหัวมุมถนน The restaurant is on the corner. ก็จบไปแล้วนะครับ กับการบอกทิศทางเป็นภาษาอังกฤษ Giving Direction ถ้าอยากให้ทำคลิปเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ